สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแตงโมสาวไซยะหรือสาวลาวคือเก่าจ้า มื้อนี้เราจะพาทุกคนไป ออมไก่ <laughs> ช่วงนี้อาจสิเห็นแต่หลาแบบ ถ่ายแต่แนวกินค่ะทุกคนเฮ็ดแนวกิน ว่าตอนนี้หลาก็ยังอยู่สวนคือเก่าจ้า ก่อนเราสิไปออมเราก็ต้องมาลวกผักก่อน อันนี้เราลวกผักมากับซื่อๆเด้ทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้หลาไปตัดไก่มาหั่นน่ะแบบ อันนี้มันก็เลยเราก็เราก็เลยแบบว่าให้มันเสียเวลาเราก็เลยค้างหม้อไว้ท่าเราก็มาลวกผัก นี่จ้ะผักกาด งามมาก อันนี้เราก็ซื้อเอาขนาดอยู่สวนเลยทุกคนยังบ่ได้ปลูกเลย ซื้ออย่างเดียวเลย <laughs> เราก็ซื้ออย่างเดียวนะ ขนาดตั้งหม้อบางหล่นมันยังบ่ฟดป่านนี้ โอ้โห ทุกคนเบิ่งกันบักใหญ่ อันนี้ก็คือผักเขาจะใส่ออม ผักอีหยังล่ะบ่ฮู้ <laughs> รู้แต่เขาบอกว่าเอามาใส่ออม แล้วก็หลาบ่เคยกินเลยทุกคนอันนี้นะ อันนี้นะเราน่าสิไปเก็บอยู่แคมป์อันข้างสวนนี่ก็ได้แล้วเนาะบ่จำเป็นต้องไปซื้อก็ได้ แก่ก็แก่อุ้ย เฒ่ายังบ่คักเลยทุกคน หรือว่ามันตั้งเป็นจั่งซี้เราต้องเอาตัวเฒ่าๆนี่บ่ บ่รู้คือกัน อือหือมันมีแต่อันเฒ่าๆเลย ผู้ใดรู้ก็บอกเลยเด้อทุกคน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของหลาเลยที่หลามาออมไก่ <laughs> ปกติก็คือที่หลาเคยบอกทุกคนเนาะว่าอัน เผ่าของน้องหั้นนะสิเป็นเผ่าชนเผ่าแล้วเราก็จะบ่ บ่ลำอันเขาว่าออมไก่หรือว่าป่นกบป่นอีหยังหั้นนะบ่เคยเลย เพราะหลามีแต่ว่าอันเอาจักหน่อยก็หลายจักหน่อยก็น้องบัดนี้ เดี๋ยวมันก็ลืมไปทางนั้นแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่าเรามีแต่ว่าเราต้มกับคั่วหรือว่าจืดอย่างเดียวเลย ต้มก็ต้มแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ใส่อันนั้นใส่เกลือไปจั่งซั้นแหละกินแบบอืมจั่งซี้แหละก็เป็นคนคนชนเผ่าเนาะแต่เดี๋ยวนี้บางคนเขาก็เจ้าก็หันไปกินแบบ ลาวลุ่ม กินเฉพาะอ่อมจั่งซี้นี่แหละ แต่เราก็เรียนไปเนาะบ่มีผู้ใดดอกสิเกิดมาแล้วเป็นพร้อมหั้นนะ ผักตู่ ผักอีตู่ หม้อฟดแล้ว <laughs> วันนั้นเมื่อกี้บอกว่าหม้อนะน้ำฟดวันนี้หม้อฟดแล้วผักเขายังบ่แล้วเถื่อสิได้ลวกอยู่บ่ อ้าวบัดนี้แล้วแล้วเขาก็จะไปล้างผักกันเลยจ้า ลวกผักกันเลยทุกคน อือหือ น้ำเขากับฝนแล้ว ไก่ลงไป เออ หอนค่ะ <laughs> หอน ซุมื้อนี่ไข่ไข่เนาะทุกคน หนาวมาแล้วไข่อย่างเดียว <laughs> น่าสิเป็นไข่ใจติบ่ ทุกคนวันนี้เขาก็จะมาออมไก่เลยจ้าเขาก็สิเอาเครื่องก่อนเพราะว่าหม้อเขาร้อนหลายแล้ว <laughs> อันนี้เครื่องตำหอมแดง อืม หอมแดงเผ็ด ใส่ไปเลย หอมมาก หอมแห้งทุกคนหอมแท้หอมว่า หอมอุยหุยเอา ผู้ใดฮู้เดี๋ยวคำอุยหุยแปลว่าหยัง ขนาดข้อยน่ะก็ยังบ่ฮู้เลย เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปเลย ใส่อันนี้ด้วยคือ <laughs> ซอสหอย เพื่อให้มันแซ่บ แล้วก็ขาดไม่ได้คือผงชูรส นี่เราปรุงเลยเพื่อให้อันไก่มันได้ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ อือหือ มันก็ได้อยู่เลยเนาะทุกคน คือว่าเครื่องเขาสิหน่อย ทุกคนหลังจากที่น้ำมันฝุดเราก็จะใส่หงหนูแล้วก็ เรียกว่า เห็ด
นี่
ฟืนกับบ่บ่ลุกเลยทุกคนบ่ได้ บางคนเขาเขาบ่มักเขาก็บ่ใส่ โอ้ยหน้าข่อยจนแดงหมด <laughs> เอ้ยไฟบ่ลุก แล้วก็จะใส่ผักของเราลงไปเลย สุกแล้วทุกคน อือหือหอมอ่ะ หอมปลาแดกเลย หอมมาก ว้าว อือหือ โอ้ยหอม ผักค่ะ ทุกคนสุกแล้ว อืมทุกคนเบื้องหน้าตามันหอมกินปลาแดดมากเลยทุกคน นี่เป็นครั้งแรกที่หลาเห็ดเลย <laughs> ป่นกบกะเห็ดครั้งแรก อัน ออมบ่ออมไก่กะเห็ดครั้งแรก <laughs> สุกแล้วไปทุกคนไปกินข้าวน้ำกัน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อัน เข้ามาชมคลิปของลา ขอบคุณหลาย ๆ เด้อทุกคนมื้อนี้ลาก็ขอตัวไปก่อน ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย